สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องสายมอย วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันนะครับ หลังรู้ว่าลิซ่าคือผู้หญิงที่สวยที่สุดในเอเชีย ว่ามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง การจัดอันดับโดย ที ซี ซี Asia เว็บไซต์ชื่อดังของประเทศจีน ซึ่งได้ประกาศ หนึ่งร้อย อันดับ คนดังที่มีใบหน้าสวยที่สุดในเอเชียปี สองพันยี่สิบ และอันดับหนึ่งก็ตกเป็นของ lisa lalisamanoban สาวไทยของเราเองนั่นเอง ส่วนสมาชิกคนอื่นๆในวง Blackpink ก็ติดอันดับกันทุกคน โดยเจนนี่ได้อันดับที่ห้า โรเซ่ได้อันดับที่แปด และจีซูได้อันดับที่เก้า แฟนๆชาวต่างชาติมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลย คอมเมนต์ท่านที่หนึ่งกล่าวว่า ฉันไม่แปลกใจเลยที่ลิซ่าเป็นคนน่ารัก เธอคู่ควรกับรางวัลที่ได้ คอมเมนต์ท่านถัดมานะครับ ลิซ่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก เธอมีเสน่ห์มาก คอมเมนต์ท่านถัดมา ลิซ่าเป็นราชินีไม่เพียงแต่ในเอเชีย แต่เป็นทั่วโลก คอมเมนต์ท่านถัดมานะครับ ลิซ่ามีเสน่ห์และเป็นคนดีจริงๆ เธอมีค่ามากเกินไป เธอน่ารักมาก หน้าของเธอเหมือนตุ๊กตาเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ สมาชิกวง Blackpink สวยทุกคน ส่วนลิซ่ามีใบหน้าที่สวยงามและหุ่นของเธอก็ดูดี คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันรู้สึกภูมิใจที่ลิซ่า เจนนี่ จีซู และโรเซ่อยู่ใน สิบ อันดับแรก คอมเมนต์ถัดมา ความงามของลิซ่าเป็นที่ต้องการของชาวเอเชียมากที่สุด นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอติดอันดับหนึ่ง มันไม่ได้เกี่ยวกับความนิยม แต่เกี่ยวกับการที่ผู้คนเห็นเสน่ห์และความงามของลิซ่า คอมเมนต์ถัดมา ลิซ่าช่างสวยงาม ไม่ว่าเธอจะเปลี่ยนทรงผมแบบไหน ผมยาว ผมหยิก หรือผมบ๊อบสั้นสีดำก็ตาม เธอก็ยังดูสวยสง่าในทุกแบบ คอมเมนต์ถัดมานะครับ พลังของ lalisamanoban ไม่ใช่เรื่องตลก คอมเมนต์ถัดมา ฉันภูมิใจในสมาชิกของ Blackpink ทุกคน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันไม่แปลกใจเลย ลิซ่าเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ที่มีชีวิต คอมเมนต์ถัดมา เธอคือจิตวิญญาณของจักรวาล และเธอชื่อลิซ่า คอมเมนต์ถัดมานะครับ ราชินี lalisamanoban เธอครองตำแหน่ง สาม ปีติดต่อกัน ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ลิซ่าเป็นไอดอลของฉันด้วยเหตุผลหลายประการ เธอเป็นคนน่ารัก ตลก น่ารักมาก และที่สำคัญที่สุด เธอเซ็กซี่มาก ดีใจที่เห็นสมาชิก Blackpink ติด สิบ อันดับทุกคน เย้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ลิซ่าคือผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก คอมเมนต์ถัดมา ขอแสดงความยินดีกับเทพธิดา lalisamanoban ที่ได้รับรางวัลใบหน้าที่สวยที่สุดในเอเชีย คอมเมนต์ถัดมานะครับ อันดับนี้ขึ้นอยู่กับการโหวต มันเป็นเรื่องจริง แต่เราไม่สามารถปฏิเสธความจริงที่ว่า ลิซ่าได้รับฐานแฟนคลับจำนวนมาก เนื่องจากพรสวรรค์และความสามารถพิเศษของเธอ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ความงามสามารถดึงดูดสายตาได้ แต่บุคลิกภาพสามารถทำให้คนตกหลุมรักเธอ และนั่นคือสิ่งที่ลิซ่าทำได้ดี เธอมีเสน่ห์มาก ฉันรักเธอมากเลย คอมเมนต์ถัดมา เธอสมควรได้รับมันโดยสิ้นเชิง เธอสวยมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ความจริง ลิซ่าคว้าแชมป์รายการนี้มา สาม ปีซ้อนแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า และตอนนี้ สองพันยี่สิบ ใช่แล้วแหละ นั่นคือใบหน้าที่สวยที่สุดในเอเชีย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ลิซ่าเป็นเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ เธอน่ารักมาก ฉันชอบบุคลิกของเธอ ฉันไม่ใช่แฟนคลับของ Blackpink แต่สำหรับฉันแล้ว เธอสวยที่สุดใน Blackpink ภาพของเธอทำให้ฉันเป็นบ้าไปแล้ว ยังไงก็ตามขอแสดงความยินดีกับ Lisa คุณควรได้รับสิ่งนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันคิดว่าสิ่งที่ทำให้ใบหน้าของลิซ่าสวยมากคือ ความแตกต่าง มีไอดอลเคป๊อปจำนวนไม่น้อย ที่ไม่มือดูเหมือนเธอ และพรสวรรค์ในการร้องเพลง เต้น และความสนุกสนานของเธอ เธอสวยมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ หลังจากนั้นไม่นานเธอจะมีใบหน้าที่สวยที่สุดในโลก คอมเมนต์ถัดมา เธอสวยมากที่สุด สวยที่สุด และมีความสามารถมากที่สุด คอมเมนต์ได้มานะครับ เมื่อพูดถึงเอเชีย เราไม่ต้องมาการมาตรฐานความงามแบบเกาหลี แต่ลิซ่าสวยทั้งในและนอก คอมเมนต์ได้มานะครับ ควีนลิซ่าผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก คอมเมนต์ถัดมา ฉันไม่แปลกใจเลยที่ลิซ่าเป็นที่หนึ่ง เธอดูเหมือนตุ๊กตาที่มีชีวิต ผู้ชายทุกคนไม่สามารถปฏิเสธได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ลิซ่าเป็นไอดอลที่สมบูรณ์แบบที่สุด บุคลิกของเธอทำให้เธอสวยขึ้นเป็นสิบ คอมเมนต์ถัดมานะครับ Blackpink เป็นวงเดียวที่มีสมาชิกสวยทุกคนเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ภูมิใจในตัวลิซ่า เธอสวยที่สุดและมีความสามารถมากที่สุด ลิซ่าเก่งที่สุด ขอแสดงความยินดีกับราชินีของฉัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ลิซ่าสมควรที่จะเป็นเบอร์หนึ่ง คุณคือผู้กำหนดความงาม การเต้น ความมีน้ำใจ และแรปที่สมบูรณ์แบบ ขอแสดงความยินดีด้วย รักลิซ่ามากด้วยหัวใจของฉัน คอมเมนต์ถัดมา ยอมรับว่าลิซ่ามีใบหน้าที่สวยงาม มีเสน่ห์อันยิ่งใหญ่ และมีบุคลิกที่น่าทึ่ง และนั่นทำให้เธอติดอันดับต้นๆ สมควรแล้ว ภูมิใจกับสมาชิก Blackpink ทุกคนที่ติดท็อปสิบ คอมเมนต์ถัดมานะครับ จีซูควรจะไม่อยู่อันดับเก้า ในความคิดของฉัน เธอสวยกว่าคนอื่นๆ ที่ติดอันดับมากกว่าเธออีก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไม่แปลกใจ ลิซ่ามีใบหน้าที่มีเอกลักษณ์ และสวยที่สุดคนหนึ่งที่ฉันเคยเห็น ดวงตากลมโต ริมฝีปากสวย ทำให้ฉันดูเธอเหมือนตุ๊กตาอนิเมะ ในชีวิตจริงเธอน่ารัก แต่ก็เซ็กซี่ในเวลาเดียวกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันมั่นใจว่าลิซ่าไม่ได้มีใบหน้าที่สวยที่สุดในเอเชีย คุณควรให้รางวัลหมอที่ทำศัลยกรรมใบหน้าของเธอ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เรารู้แล้วว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด เธอสมควรได้รับรางวัล คอมเมนต์ถัดมานะครับ ถ้าคุณตัดสินพวกเขาในทางเทคนิคหรืออะไรก็ตาม แต่ฉันว่าลิซ่าไม่ใช่ใบหน้าที่สวยที่สุดในเอเชีย วงเล็บ ขออภัยเป็นอย่างยิ่ง ถ้าฉันพูดอะไรไป ฉันไม่ได้เกลียดเธอ ฉันแค่แสดงความคิดเห็นของฉัน เป็นเพราะเธอมีคะแนนโหวตที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม และของผู้คนที่ทำให้เธอติดอันดับต้นๆ jisooblackpink ตัวจริงมีความนิยมน้อยกว่าลิซ่า ดังนั้นอันดับของเธอจึงต่ำกว่าลิซ่า โปรดอย่าใช้สิ่งนี้เป็นความคิดเห็นที่แสดงความเกลียดชัง เป็นเพียงความคิดเห็นของฉัน ใช่ ลิซ่าเป็นคนสวย น่ารักและมีเสน่ห์ จริงๆแล้วทุกคนมีความสวยงามเฉพาะตัว และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ